ไปครับนิวสอนพิษนะ อุ้ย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  สายวิ่ง สายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง สุดคอเลยครับสายวิ่งสายวิ่ง กระจังคองอ่ะ โอ้ยไซอ่ะวิ่ง เป็นไงครับยอมรับโดยดีแล้วกระเทือนตื่นมาแล้ว ฮะ นะ เป็นกบยางนิวสอนพิษนะ นี่โอ้โหดูไซส์สวยเลยไซส์ใหญ่ด้วย นิวสอนพิษ เต็มปากเต็มคำแล้วกัดกลางคลองนี่สวยเลย ก็น้ำโล่งๆเตียนๆนะโอ้โหใช้งานได้ดีเลยฮะกบยางนิวสอนพิษ นะฮะ เต็มปากเต็มคำเลยฮะ ตัวนี้ก็เกือบโลครับ8 ขีด 9 ขีดได้ กบยางนิวสอนพิษ เยี่ยมครับ